สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง BG Review นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปของเข้าของเดือนธันวาคมนะครับ ก็นี้ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นของที่ผมได้มาจากญี่ปุ่นนะครับเพราะว่าผมมีไปญี่ปุ่นช่วงต้นเดือนธันวาคมที่ผ่านมานะครับ ของที่ได้มาเนี่ยก็ถือว่าเยอะพอสมควรเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าได้อะไรมาบ้างนะครับ2กล่องแรกก็จะเป็น Gunpla นะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นขนาด1:144นะครับจะเป็นตัว Gundam RX 78F00 นะครับที่จะเป็นตัวเวอร์ชันขยับได้นะครับกับตัว G-Doc นะครับซึ่งจะเป็นของที่ระลึกจาก Gundam Factory Yokohama นั่นเองนะครับ มันก็จะมาพร้อมกับตัว dock ข้างหลังแบบ นะครับ อันนี้พอดีไปโยโกฮาม่ามานะครับแล้วก็ไปดูกันดั้มก็เลย ซื้อกันมาเป็นที่ระลึกนะครับ อีกอันนึงเนี่ยก็จะเป็นของที่ผมได้มาจาก Gundam Base โตเกียวนะครับก็จะเป็นตัวเรียวเกะกันดั้มเอเปียนนะครับอันนี้คืออยากได้แล้วก็ชอบภาพวิงอยู่แล้ว ก็เลยสอยมา อันนี้ก็จะเป็น Gunpla 2กล่องแรกนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นตัวเข็มขัดนะครับจะเป็น DX Well Diver กับ Deadstream Diver นะครับซึ่งอันนี้ผมจะได้เป็นแบบของใหม่นะครับจะเป็น Unopen นะครับได้มาจาก รู้สึกจะเป็นมาดาราเคะนะครับราคาเนี่ยจะอยู่ที่ 8,000 เยนนะครับถูกมากรวมภาษีเนี่ยจะอยู่ที่ 8,800 เยนนะครับ เป็นของแบบมิ้นท์เลยนะครับใหม่มากๆได้มาพร้อมกับตัวสแตมตัวโคโมโดดากอนด้วยนะครับ อันนี้คือแบบคุ้มมากๆเลยเพราะว่าราคาไทยตอนนี้ที่ขายอยู่ราคาปกติเนี่ยประมาณ 4,950 บาทได้นะครับอันนี้ได้มาเนี่ยประมาณเกือบๆ 2,000 นะครับถือว่า ราคาดีมากๆถัดมานะครับก็จะเป็นตัว Metal Robot Tamashi ของ Hugh K by 30 นะครับมันก็จะเป็นตัวหุ่นจากเกม Super Robot 30 นะครับที่จะเป็นภาคครบรอบ 30 ปีนั่นเองนะครับอันนี้จะเป็นแบบ Car Signature ด้วยนะครับ ก็ราคาที่ได้มาเนี่ยจะอยู่ที่ 18,000 เยนนะครับรวมภาษีเนี่ยจะอยู่ที่ 19,800 เยนซึ่งก็ถือว่าราคาดีเพราะว่าราคาเต็มเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 28,000 เยนนะครับก็ ถูกไปประมาณ 10,000 เยนได้นะครับแล้วก็ได้แบบมิ้นท์ด้วยนะครับ unopen ที่เลือกอันนี้มาส่วนหนึ่งก็เพราะว่าผมจะเก็บตัว Metal Robot Tamashi สักตัวหนึ่งนะครับแต่ว่าไม่อยากเก็บให้มันแบบแยกร่างมาเยอะหรือว่าเรียกเพื่อนมาเยอะก็เลยหาตัวที่มันแบบเก็บตัวเดียวจบก็เลยมาจบที่ UK ใบตัวนี้นั่นเองนะครับ และนี้นะครับก็จะเป็นของชิ้นสุดท้ายของทริปนี้นะครับก็จะเป็นตัว ฟิกกุอาร์ต Trigger Tooth นะครับก็จะเป็นของ Limited ที่ Tamashii Nation Store ของโตเกียวนะครับตัวกล่องเนี่ยก็จะเป็นแบบ Limited ของที่นี่ที่เดียวนะครับ อันนี้ก็ถือว่าไหนๆก็ไปแล้วเนี่ยผมก็เลยสอยกลับมาด้วยนะครับซึ่งก็ถือว่าตัดสินใจได้ดีเพราะว่าล่าสุดเนี่ยเขาประกาศในทวิตว่าของหมดนะครับยังไม่มีการตัดสินใจว่าจะผลิตเพิ่มตอนไหนนะครับ ถ้าจะซื้อตอนนี้ก็ต้องไปซื้อแบบ กับพวก resale อย่างเดียวนะครับอันนี้ก็คือได้มาราคาปกติถือว่าโอเคมากๆเลย นะครับ วันนี้นะครับก็เรียกว่าของแถมแล้วกันนะครับ ก็จะเป็นของที่ผมได้มาช่วงปลายเดือนที่ผ่านมานะครับ ก็จะเป็นตัว ไออุลตร้าแมนเทิลของ อุลตร้าแมนเลโอนะครับ ที่จะมีการทำรีวิวให้ดูกัน หลังจากนี้นะครับ แล้วทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นของที่ผมได้มาในรอบนี้นะครับ ในส่วนของ Gunpla เนี่ยไม่ชัวร์ว่าจะได้ลงให้ดูกันไหมนะครับ เพราะว่าผมค่อนข้างต่อช้า ก็เลยไม่ชัวร์ว่าจะมีการทำรีวิวให้ดูไหมเพราะว่ามันต้องใช้เวลาต่อมาเนึงแหละแล้วผมไม่ชอบดองด้วยนะครับ แต่ว่าในส่วนของซีกซ้ายเนี่ยน่าจะมีทำให้ดูกันแน่นอนนะครับ ก็รอดูกันได้นะครับ คลิปนี้ก็เป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็รบกวนฝาก กดไลค์และกดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ